ไอ้ช่วงหนึ่งของการทำพิธีเนี่ยผู้บริหารของโรงแรมก็ได้พูดว่าขอให้มีการถอดถอนดวงวิญญาณและปัดเป่าเอาเสนียดจันไรออกจากพื้นที่ซึ่งบอกว่าถ้าวันนี้เนี่ยทางฝั่งของรฟท.นะทางฝั่งโรงแรมเนี่ยถ้าเกิดว่าเขายกไปเนี่ยก็จะต้องรับผิดชอบจะต้องดูด้วยว่าถ้าเกิดยกไปแล้วเกิดความเสียหายขึ้นมามูลค่าความเสียหายก็หลายสิบล้านบาทอยู่ตนเองเนี่ยก็จะฟ้องกลับอย่างแน่นอน เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมดูท่าจะไม่จบง่ายๆนะคะควักจ่ายค่าปรับไปแล้วค่ะ หนึ่งจุดสาม ล้านบาทแต่ว่ายังไม่จบค่ะเมื่อเจ้าของครูกายแก้วนะคะออกมาประกาศลั่นว่าถ้าย้ายแล้วเสียหายนะจะเอาคืนหลายสิบล้านค่ะ หลังจากที่การรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะหรือรฟท.ก็ได้มีคำสั่งให้ย้ายครูกายแก้วออกจากพื้นที่ภายใน สามสิบ วันค่ะหรือถ้านับกันแล้วเนี่ยก็คือภายในวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้นะคะตามกฎหมายซึ่ง ยี่สิบแปด ธันวาคมค่ะวันนี้นะคะที่บริเวณชั้นสองของโรงแรม The bazaarbangkok รัชดาภิเษกค่ะ นายไพโรจน์ทุ่งทองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทโซลุมไนท์บาซ่ารัชดาภิเษกจำกัดเจ้าของโรงแรม The bazaarbangkok นะคะเขาก็ออกมาเปิดเผยค่ะบอกว่าตอนนี้กำลังเร่งเคลียร์ปัญหารูปปั้นครูกายแก้วอยู่นะแล้วก็จะทุบทำลายแท่นบูชาด้วยซึ่งเรื่องนี้นะคะไม่ได้โดนแค่รูปปั้นครูกายแก้วค่ะเพราะว่ารายงานข่าวระบุว่ารูปปั้นอื่นๆนะคะรอบๆนั้นนะคะโดยเฉพาะจิ้งจอกเก้าหางคุณผู้ชมถ้ายังพอจำกันได้นะจิ้งจอกเก้าหางนี้เป็นข่าวหลังจากครูกายแก้วไม่นานนะคะก็โดนย้ายออกไปด้วยค่ะเขาบอกว่าเอาไปเก็บไว้บริเวณด้านหลังนะคะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็เคยแจ้งให้บริษัทครูกายแก้วจำกัดมาย้ายออกไปแล้วนะคะย้ายเก็บไปไว้ด้านหลังโรงแรมค่ะแล้วก็ใช้ผ้าคลุมเอาไว้อีกทีนะคะเพื่อความสบายใจสบายตานะคะของผู้พบเห็นนั่นเองค่ะโดยรายละเอียดของข่าวนะคะนายไพโรจน์ทุ่งทองนะคะซึ่งก็เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของสวนลุมไนท์บาซ่านะแล้วก็เป็นเจ้าของโรงแรมเนี่ยค่ะเป็นผู้บริหารด้วยนะเขาก็ได้นิมนต์พระสงฆ์ห้ารูปมาค่ะตอนเช้าเลย แปดนาฬิกานะคะมาทำพิธีทางศาสนาค่ะก่อนที่จะสวดถอดถอนดวงวิญญาณที่อยู่ในรูปปั้นทั้งหมดนะคะสี่มุมเลยของฐานรูปปั้นค่ะพอสวดเสร็จก็ยกเสาที่อยู่เนี่ยทั้งสี่มุมถอนออกนะคะจากนั้นก็ตักทรายออกจากกระถางนะคะก็ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีกรรมค่ะและนอกจากนี้นะคะเขาบอกว่าตอนที่ทำพิธีสวดถอดถอนดวงวิญญาณที่อยู่รูปปั้นทั้งหมดนะคะซึ่งก็มีเจ็ดรูปปั้นด้วยกันค่ะได้แก่รูปปั้นขุนแผนพระแม่อุมา พระพรหมจิ้งจอกเก้าหาง เทพเฮ่งเจีย เทพนาจา แล้วก็มีเทพเจ้าไฉ่สิงเอี๊ยะ แปดรูปปั้นด้วยกันนะคะ ผู้สื่อข่าวเขาบอกว่าไอ้ช่วงหนึ่งของการทำพิธีเนี่ย ผู้บริหารของโรงแรมก็ได้พูดว่า ขอให้มีการถอดถอนดวงวิญญาณ และปัดเป่าเอาเสนียดจันไรออกจากพื้นที่นายไพโรจน์ค่ะก็กล่าวว่าตอนนี้กำลังเร่งเคลียร์ปัญหารูปปั้นครูกายแก้วแหละ เพราะว่ามีขนาดใหญ่มากๆนะคะ หลังการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ หรือรฟท.เนี่ยก็ได้สั่งให้ย้ายออกจากพื้นที่ภายใน สามสิบ วัน หรือวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกหก พร้อมกันนั้นก็ยังให้บริษัทของครูกายแก้วเนี่ยเขาต้องจ่ายเงินค่าปรับด้วยนะ หนึ่งจุดสาม ล้านบาทค่ะ เนื่องจากพื้นที่ตรงนั้นนะคะ ไม่ให้มีสิ่งก่อสร้างใดๆค่ะเราก็มาฟังทางด้านของครูกายแก้วกันบ้างนะคะว่าเขาจะบอกว่ายังไงนะคะ เรื่องดำเนินการไปถึงไหนยังไง ตอน สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะของวันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็เปิดเผยว่าคุณเทพฤทธิ์แป้นสุขค่ะ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทครูกายแก้วนะคะ ก็ได้ไปพบปะกับทนายความของบริษัท Bangkok Night Bazaar ค่ะ ในฐานะเจ้าของพื้นที่นะคะ เนื่องจากว่าเขาไม่เห็นด้วยที่จะมีการย้ายรูปปั้นออกทั้งหมด ก็เจรจากันนานค่ะ เลยเวลาไปกว่าครึ่งชั่วโมงเลยค่ะ โดยทนายเนี่ยยืนยันว่ามันจำเป็นต้องย้ายออกจริงๆ เนื่องจากว่าพื้นที่ของการรถไฟอ่ะเขาไม่อนุญาตให้มีการปล่อยเช่าช่วงได้ ทีนี้อ่ะผู้บริหารชุดเก่าอ่ะนะคะ ชื่อบริษัทสวนลุมไนท์บาซ่าเนี่ยดันไปปล่อยให้เช่าค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วตามกฎหมายไม่สามารถทำได้ เจ้าของพื้นที่จริงๆเนี่ยที่ได้รับสิทธิ์จากการรถไฟนะคะ ก็คือบริษัท Bangkok Night Bazaar เนี้ย ซึ่งการรถไฟเนี่ยเขาสั่งให้รื้อถอนค่ะ แล้วก็ขนย้ายสิ่งปลูกสร้างออกภายใน สามสิบ วัน พอได้รับหนังสือมาจากการรถไฟเนี่ย บริษัทก็กลัวค่ะว่าจะถูกบอกเลิกสัญญา ก็เลยดำเนินการตามกฎหมายไปค่ะ เสียค่าปรับไปแล้วเป็นจำนวน หนึ่งจุดสาม ล้านบาทค่ะ จ่ายไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ ทีนี้เนี่ยบริษัทเขารีบทำตามระเบียบนะคะ เพราะว่าถ้าหากถูกยกเลิกสัญญาเนี่ยก็จะเสียหายอย่างหนักค่ะ แล้วระเบียบของการรถไฟเนี่ยก็กำหนดชัดเจนอยู่แล้วทุกพื้นที่ค่ะว่าถ้าพื้นที่ของการรถไฟก็ไม่มีสิทธิ์ออกให้เช่าช่วงได้อย่างแน่นอน อ้าวด้านนายเทพฤทธิ์นะคะ ก็บอกเหมือนกันนะคะว่าตามสัญญาเช่าอ่ะตัวเองก็เช่าอย่างถูกต้องนี่ณตอนนั้นนะ ซึ่งก็คงต้องให้กฎหมายให้ศาลเนี่ยคุ้มครองคุณเทพฤทธิ์อีกทีหนึ่งนะคะ ให้ศาลพิจารณาไป ซึ่งตรงนี้จะเป็นทางออกได้ดีที่สุด เนื่องจากว่าทางตัวคุณเทพฤทธิ์เองนะคะ ก็มีหนังสือมีสัญญาที่ถูกต้องด้วย ซึ่งบอกว่าถ้าวันนี้เนี่ยทางฝั่งของรฟท.นะ ทางฝั่งโรงแรมเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขายกไปเนี่ย ก็จะต้องรับผิดชอบ จะไปเก็บเอาไว้ตรงไหนก่อนเนี่ย ก็จะต้องดูด้วยว่าถ้าเกิดยกไปแล้วเกิดความเสียหายขึ้นมา มูลค่าความเสียหายก็หลายสิบล้านบาทอยู่ ตนเองเนี่ยก็จะฟ้องกลับอย่างแน่นอน ปิดท้ายกันนะคะคุณผู้ชมด้วยเรื่องที่ทุกคนถามหาค่ะก็คือ เลขทะเบียนรถเครนค่ะคันที่ยกครูกายแก้วเนี่ยแหละค่ะไม่รู้ถามกันมาทำไมแต่ว่าพอดีรู้มาค่ะก็เลยเอามาฝากนะคะรถเครนค่ะทะเบียนรถ เจ็ดสองขีดห้าห้าสองสี่ สระบุรีค่ะไม่รู้ถามกันทำไมเนาะ